วิถีกรุงเทพสวัสดีครับ ครับในวันนี้นะครับเรามาพบกับบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีความ สวยงามนะครับ มีความโดดเด่นเรื่องสีนะครับโดยเฉพาะสีชมพู นะครับนั่นคือบอนสีฮกหลงนะครับ ครับสำหรับบอนสีฮกหลงนะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับตอนเล็กๆเนี่ยจะดูยากมากนะครับอย่างต้นนี้นะครับ ทั้งสองต้นเนี่ยแอดมิน ได้มีมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับเนื่องจากว่า ไม่แน่ใจว่า พอโตขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นฮกหลงไหมนะครับก็รอจนกระทั่งนะครับเขามีการกัดสีนะครับไป 2-3 รุ่นนะครับก็จึงมีความ แน่ใจว่าทั้งสองต้นนะครับซึ่งมาจากคนละแหล่งเนี่ยมันคือบอนสีฮกหลงนั่นเองนะครับ ครับสำหรับบอนสีฮกหลงนะครับตอนที่เขายังเล็กอยู่นะครับอย่างต้นนี้นะครับ จะมีใบเล็กออกมานะครับซึ่งเป็นต้นที่เขา แทงหน่อออกมานี่ครับ ลักษณะของต้นที่มีการแทงหน่อคือมันจะอยู่ห่างจาก ต้นเดิมนะครับซึ่งเขาจะมีหัวนะครับแล้วก็มีการแตกหน่อออกมานะครับเป็นลักษณะทางธรรมชาติของบอนสีนะครับที่เขาจะมีการขยายออกด้านข้างนะครับ สำหรับใบเล็กของเขาเนี่ยครับจะเห็นว่ามันเขียวสีจะเขียวทั้งหมดเลยจะดูยากมากนะครับอย่างนี้ครับ ก็ค่อนข้างดูยากนะครับแต่ว่าพอเขาเริ่มกัดสีนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีการกัดสีขึ้นมานะครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนมากนะครับ ก็ในการกัดสีแรกๆนะครับก็จะออกเป็นสีชมพูนะครับสีชมพูนะครับ ตรง กระดูกใบนะครับกระดูกใบก็จะดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีสีเขียวตัดกับสีแดงอมชมพูนะครับ แต่ว่า ภาพของความชัดเจนนะครับของการเป็นบอนสีฮกหลงก็คือตอนที่เขา กัดสีแล้วนะครับอย่างต้นเนี้ย ก็เป็นใบที่มีการกัดสีชัดเจนนะครับซึ่งลักษณะของการ กัดสีนะครับของฮกหลงก็คือว่าเขาจะกัดสีนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเกือบจะเต็มใบนะครับแล้วก็เส้นกระดูกของเขาคือบริเวณนี้นะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยสีขาวนะครับก็จะเริ่มเป็นสีขาวนะครับ ถ้ามีใบที่แก่จัดกว่านี้นะครับเขาก็จะเห็นความชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นๆซึ่งมีลักษณะของสายพันธุ์ที่มีความใกล้เคียงกับฮกหลงนะครับ ก็จะมีจุดสังเกตที่ต่างกันหลักๆก็ 2-3 ประเด็นนะครับอย่างเช่นเรื่องของการกัดสีถ้าเป็น บอนสีพันธุ์อื่นเนี่ยอาจจะไม่กัดสีชมพูเยอะเหมือนฮกหลงนะครับแล้วก็ตรงเส้นกระดูกใบเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นสีขาวชัดเจนเหมือนกับฮกหลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะสายพันธุ์ที่มีความใกล้เคียงกันนะครับโดยเฉพาะตอนที่เขายังไม่กัดสีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก ต้นหนึ่งนะครับที่ จะเห็นว่า2ต้นเนี่ยเป็นฮกหลงเหมือนกันเพียงแต่ว่าความสูงเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากว่าต้นเนี่ยนะครับ แอดมินเนี่ยได้เอาไว้ในใต้ต้นไม้นะครับซึ่งเขาอาจจะไม่ค่อยได้โดนแดดมาก ครับใบเขาก็จะ ออกในทางสวยงามหน่อยนะครับ ส่วนต้นนี้แอดมินเอาไว้ แดดครึ่งวันนะครับ เขาก็จะกัดสีแล้วก็ทิ้งใบค่อนข้างเร็วนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้แดดค่อนข้างร้อน แล้วก็ ต้นเขาจะไม่ค่อยสูงมากนะครับ อันนี้ก็จะเปรียบเทียบเหตุชัดเจนว่าบอนสีถ้าหากว่าเราไว้ที่ มีแสงแดดนะครับเขาก็จะกัดสีได้เร็วนะครับ แต่ว่าอาจจะทิ้งใบเร็ว แล้วก็ต้นเขาจะไม่สูงมาก นะครับ ส่วนถ้าเกิดเราทิ้งไว้ในร่มนะครับ ต้นไม้นะครับ ความชุ่มชื้นของเขานะครับ ก็จะทำให้เขา นะครับอยู่ได้นานหน่อย แล้วก็เขาจะพยายาม ขยายนะครับลำต้นเพื่อหาแสงแดดนะครับ ต้นมันก็เลยจะสูงนิดหนึ่งนะครับ แต่จะเห็นว่าทั้งสองพันเนี่ยเดี๋ยวเมื่อเรานำมาตากแดดนะครับ รุ่นต่อไปเขาเนี่ยก็จะมีความสูงเนี่ยใกล้เคียงกัน นะครับ ครับสำหรับบอนสีฮกหลงนะครับ ที่นิยมปลูกเลี้ยงกันก็จะเป็นลักษณะของการทำให้มันเป็นทรงพุ่มนะครับ ก็คือมีการกระจาย เราจะเห็นว่าถ้าหากใบรูปแบบนี้นะครับ มันกระจายอยู่นะครับ ทั้งกระถางเลยนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ เป็นบอนสีที่มี การกัดสีเป็นสีชมพูนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ ดังนั้น นักเล่นบอนสีนะครับก็ควรมีนะครับ ถือว่าเป็นบอนสีนะครับ พื้นฐานเป็นบอนสีพันธุ์โบราณอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่นักสะสมบอนสีควรมีนะครับ ควรมีนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีความสวยงามนะครับ เมื่อมีการกัดสีนะครับ เป็นทรงกอพุ่ม นั่นเองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ นะครับแอดมินก็มาแนะนำบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่นะครับมีความสวยงามนะครับ โดยเฉพาะสีสันของเขาจะเป็นสีชมพูนะครับ เมื่อมีการกัดสีนะครับแล้วก็จะสวยงามมากนะครับ เมื่อเขากัดสีเป็นทรงกอพุ่มนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ